คุณเคยสงสัยไหมครับว่าองค์ประกอบใดบ้างที่ทำให้คนหนึ่งคนประสบความสำเร็จและร่ำรวย วันนี้มาเรียนรู้แนวคิดจากไบรอัน เทรซีความเชื่อมั่นคือกุญแจ ข้อ 1 จงสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างแรงกล้า ความเชื่อมั่นนั้นคือกุญแจสำคัญของการเริ่มต้นทุกอย่างในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นสร้างนิสัย เริ่มต้นที่จะคิด เชื่อ และทำสิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการ แม้ว่าครอบครัวของคุณนั้นต้นทุนชีวิตอาจจะไม่ได้ร่ำรวยก็ตาม ไบรอัน เทรซีนั้นเขาเน้นให้เรามีทัศนคติที่มุ่งมั่นในความสำเร็จครับ เช่น ฝึกเขียนเป้าหมายออกมา และพูดกับตัวเองว่า ฉันทำได้ ฉันดีพอ ฉันคู่ควร การตั้งเป้าหมายใหญ่นั้นสามารถทำได้และเป็นไปได้ด้วย เพียงแค่เรามีความเชื่อมั่น หากคุณเองครับ ตั้งเป้าหมายแต่ว่าไม่เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น มันก็คงไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกการมองโลกในแง่บวกทำให้เรามองเห็นโอกาสดีๆได้ ตอนที่คุณเริ่มต้นสร้างชีวิตเห็นด้วยไหมครับว่าจะไม่มีใครเห็นด้วยกับคุณ จะไม่มีใครเข้าใจคุณ หน้าที่คุณคือยืนหยัดบนเป้าหมายที่คุณต้องการ และเชื่อมั่นว่ามันจะเกิดขึ้น เช่น สตีฟ จ็อบส์ที่เขาเริ่มต้นจากโรงรถเท่านั้น แจ็ค หม่าที่ถูกปฏิเสธจากหลายแห่ง แต่ไม่เคยหยุดเชื่อมั่นในตัวเอง แจ็ค หม่าเคยโดนเพื่อนบอกว่าไม่ต้องทำหรอกอาลีบาบา แต่แจ็ค หม่าเขาก็ยังเชื่อว่าอาลีบาบาจะเปลี่ยนโลก ข้อ 2 จงตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและวัดผลได้ คนที่ร่ำรวยและสำเร็จส่วนมากนั้น เขาเริ่มจากการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน พวกเขามีแผนและรู้วิธีการวัดผลความสำเร็จ ความสำเร็จที่คุณตั้งเป้าหมายนั้น แต่ไม่สามารถวัดผลได้ก็ไม่เรียกว่าความสำเร็จ ไบรอัน เทรซีได้บอกว่าการเขียนเป้าหมายทำให้คุณมีโฟกัสที่ชัดเจนในทุกๆวัน การตั้งเป้าหมายและการวางแผนอย่างละเอียด จะช่วยให้คุณเห็นภาพเส้นทางสู่ความสำเร็จอย่างชัดเจน การประเมินผลหรือว่าการวัดผลนั้น จะทำให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการให้ดีขึ้นได้ ยกตัวอย่างเช่น บิล เกตที่เขาตั้งเป้าหมายทำให้ทุกบ้านมีคอมพิวเตอร์ หรืออีลอน มัสก์ที่เขาตั้งเป้าหมายที่จะสร้างรถยนต์ไฟฟ้าที่ทุกคนเข้าถึงได้ ข้อ 3 พัฒนาทักษะใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จของคนเรานั้นไม่จำเป็นต้องอาศัยแค่มรดกก็ได้ แต่มันเกิดจากการพัฒนาทักษะที่จำเป็น และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง ไบรอัน เทรซีได้กล่าวไว้ว่า การเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นสิ่งที่เราจะต้องฝึกให้เป็นนิสัย เช่น ฝึกอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ เข้าร่วมสัมมนาเป็นประจำ เรียนคอร์สออนไลน์ การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนี่เองครับทำให้เราเพิ่มโอกาสทางการเงินได้ เช่น วอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เขาใช้เวลาอ่านหนังสือวันละ 5-6 ชั่วโมง หรือว่าริชาร์ด แบรนสันที่เขามักจะทดลองสิ่งใหม่ๆ เพื่อพัฒนาธุรกิจ ข้อ 4 ใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ คนที่ประสบความสำเร็จรู้จักบริหารเวลา ไบรอัน เทรซีได้แนะนำให้เรากำหนดกิจกรรมที่มีความสำคัญสูงสุดในแต่ละวัน คือเราจะต้องเริ่มทำทุกอย่างที่มันสำคัญที่สุดและอาจจะยากที่สุดนะครับ บางครั้งเนี่ยเราก็เลยเรียกมันว่ากินกบตัวนั้นซะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันสำคัญและมันเร่งด่วนเราก็ต้องลงมือทำก่อนนะครับ การตัดสินใจจัดสรรเวลาในสิ่งที่สำคัญจริงๆ จะช่วยให้เกิดประสิทธิภาพ และเราใช้กฎ 80-20 ได้ครับ เราทำงานเนี่ย 20% ที่เป็นงานสำคัญ และได้ผลลัพธ์มากถึง 80% เช่น ตื่นเช้าและทำงานที่สำคัญและยากที่สุดก่อน จะช่วยให้คุณเริ่มต้นวันใหม่และมีพลังในการทำสิ่งอื่นๆตลอดทั้งวัน ตัวอย่างเช่น ทิมคุกที่เขาตื่นเช้าตั้งแต่ตี 4เพื่อเตรียมตัวสำหรับวันใหม่ หรือว่ามาร์ค ซักเกอร์เบิร์กที่เขาตัดสินใจสวมชุดที่เหมือนกันทุกวันเพื่อประหยัดเวลาในการตัดสินใจ ข้อ 5 เน้นการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีอะไรจะทำให้คุณสำเร็จได้เท่ากับการลงมือทำ ไบรอัน เทรซีได้กล่าวไว้ว่าการลงมือทำแม้จะเพียงเล็กน้อยก็ตาม สามารถนำเราไปสู่ความสำเร็จได้ การมุ่งมั่นและลงมือทำอย่างต่อเนื่องนั้น จะทำให้คุณมั่นใจได้ว่าคุณจะเกิดผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาว การสร้างแบรนด์หรือว่าธุรกิจขนาดเล็กไปสู่ธุรกิจขนาดใหญ่ ก็ต้องอาศัยการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เช่น เจฟ เบโซส ที่เริ่มจากการขายหนังสือออนไลน์ ข้อ 6 รู้จักการบริหารการเงินอย่างชาญฉลาด ถ้าคุณเองต้องการความมั่งคั่งในชีวิต คุณจะต้องรู้จักการบริหารจัดการเงิน ไบรอัน เทรซีแนะนำให้คุณใช้เงินอย่างรอบคอบ และลงทุนเพื่อเพิ่มมูลค่า เรียนรู้ที่จะประหยัด เก็บออม และจัดทำงบประมาณรายรับรายจ่าย เพื่อป้องกันไม่ให้คุณใช้จ่ายเกินตัว เช่น การออมเงินไว้ในกองทุนรวม หรือว่าการลงทุนในทรัพย์สินที่มีมูลค่าเพิ่ม เช่น วอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เขาลงทุนอย่างชาญฉลาดและรอบคอบตั้งแต่อายุยังน้อย วันนี้เขาจึงร่ำรวย ข้อ 7 เผชิญหน้ากับความกลัวและกล้าที่จะก้าวออกจาก comfort zone หรือว่าพื้นที่ขอบเขตความสบาย การประสบความสำเร็จนั้นจะต้องอาศัยการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวคุณเอง และตัดสินใจเผชิญหน้ากับความกลัว ไบรอัน เทรซีชี้ให้เห็นว่าความกลัวนั้นคือสิ่งที่ขวางกั้นไม่ให้คุณประสบความสำเร็จ คุณจะต้องกล้าอย่างมั่นใจที่จะก้าวออกจากพื้นที่ความสบาย และท้าทายตัวคุณเองด้วยการทำสิ่งที่ยากลำบาก เช่น การเริ่มธุรกิจที่มีความเสี่ยง หรือว่าลงทุนในการพัฒนาทักษะที่คุณไม่เคยทำมาก่อน เช่น โอปราห์ วินฟรีที่เธอก้าวผ่านความกลัวในช่วงวัยเด็ก เธอเคยถูกล่วงละเมิดในวัยเด็กครับ และกลายเป็นพิธีกรผู้ทรงอิทธิพลในวันนี้ หรือว่าอีลอน มัสก์ที่เขาตัดสินใจลงทุนทั้งหมดใน SpaceX แม้ว่าความเสี่ยงจะสูงมากก็ตาม ข้อ 8 ล้อมรอบตัวคุณเองด้วยคนที่มีทัศนคติบวก เก่งกาจและมีพลังบวกที่ดี ไบรอัน เทซี่ครับ เขาแนะนำให้เราเลือกคนที่อยู่รอบข้างอย่างระมัดระวังที่สุด คุณควรจะล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่มีพลังบวก ทัศนคติบวก ประสบความสำเร็จ คิดดีนั่นเองครับ เพราะพวกเขาเหล่านี้เองจะช่วยผลักดันคุณไปสู่ความสำเร็จ เช่น คุณอาจจะมีที่ปรึกษาหรือว่ากลุ่มเพื่อนที่มีเป้าหมายคล้ายกัน การอยู่ท่ามกลางคนที่มีแรงบันดาลใจ จะช่วยเสริมสร้างแนวคิดและการกระทำของคุณ เช่น มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กที่ได้รับคำแนะนำจากสตีฟ จ็อบส์หรือว่าบิล เกตส์ที่มักจะร่วมทำธุรกิจกับคนที่เขาเชื่อมั่นเสมอ ข้อ 9 ลงทุนในสุขภาพและพลังงานของตัวเอง ถ้าสุขภาพคุณไม่ดีคุณไม่มีความมั่นใจหรอกครับ ถ้าพลังงานคุณไม่ดี คุณก็ไม่มีความมั่นใจหรอกครับ ความสำเร็จนั้นไม่ใช่เรื่องของการเงินเพียงอย่างเดียว แต่มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับสุขภาพและพลังงาน เพราะสองสิ่งนี้เองครับ จะช่วยให้คุณทำสิ่งต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพ ไบรอัน เทซี่ได้กล่าวไว้ว่า คุณจะต้องลงทุนในสุขภาพ เช่น ตื่นเช้ามาวิ่งออกกำลังกาย หรือว่ากินอาหารที่มีประโยชน์ สุขภาพที่ดีนั้นจะทำให้คุณมีพลัง และโฟกัสเป้าหมายได้มากขึ้น มีความมั่นใจที่มากขึ้น และรวมไปถึงการนอนหลับลึกที่เพียงพอด้วยนะครับ บางคนนอนหลับแต่ว่านอนไม่พอ ก็รู้สึกเหมือนกับว่าไม่ได้นอนจริงไหมครับ พอตื่นเช้าขึ้นมาสุขภาพย่ำแย่ อารมณ์ก็ไม่ดี พลังงานก็ตก แบบนี้ก็ทำให้ขาดความมั่นใจได้ ตัวอย่างเช่น ริชาร์ด แบรนสัน ที่เขาตื่นเช้าขึ้นมาแล้วออกกำลังกายทุกเช้า หรือว่าเจฟ เบโซสที่ให้ความสำคัญกับการนอนเร็ว ตื่นเช้า แล้วก็นอนหลับอย่างเพียงพอ ข้อ 10 เรียนรู้จากความล้มเหลว และอย่าหยุดลงมือทำเมื่อผิดพลาด จงจำไว้ว่าความล้มเหลวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ไบรอัน เทซี่เชื่อว่าคนที่เขารวยได้จะต้องเรียนรู้จากความล้มเหลวให้เป็น ไม่ใช่ว่าวิ่งหนีจากมัน การเผชิญหน้าความล้มเหลวนั้น และเรียนรู้จากบทเรียน จะทำให้คุณเก่งขึ้น เช่น คุณสามารถระบุข้อผิดพลาด และสามารถวางแผนใหม่ที่จะแก้ไขมันใหม่ในอนาคตได้ ตัวอย่างเช่น โทมัส เอดิสัน ที่เขาล้มเหลวมากกว่า 1,000 ครั้ง ก่อนที่เขาจะประดิษฐ์หลอดไฟสำเร็จ หรือว่าเฮนรี่ ฟอร์ด ที่เขาล้มละลายหลายครั้ง ก่อนที่จะก่อตั้ง ฟอร์ด มอเตอร์ ข้อ 11 หาแหล่งรายได้หลายทาง การมีรายได้หลายทางนั้น เป็นวิธีการสร้างความมั่งคั่งทางการเงิน ไบรอัน เทซี่แนะนำให้คุณอย่าพึ่งพาแหล่งรายได้ช่องทางเดียว แต่ควรหาแหล่งรายได้จากหลายแหล่ง เช่น ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าการค้าขายออนไลน์ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เขาลงทุนในบริษัทหลายแห่ง เพื่อกระจายความเสี่ยง หรือว่าริชาร์ด แบรนสันที่เขาแตกลายธุรกิจออกไป ข้อ 12 ครับ พัฒนาทักษะการสื่อสารและการสร้าง connection การมีทักษะการสื่อสารที่ดีนั้น และการสร้าง connection คือสิ่งสำคัญที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ไบรอัน เทรซีบอกว่าคุณจะต้องสื่อสารให้เข้าใจ และเข้าถึงใจคนอื่นให้ได้ จะเรียกว่าเป็นที่ประทับใจผู้คนนะครับ การสร้าง connection กับคนที่มีประสบการณ์ และคนในวงการเดียวกัน หรืออาจจะเป็นคนดัง จะช่วยเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับคุณได้ เช่น อีลอน มัสก์ที่เขาใช้เครือข่ายในวงการเทคโนโลยี ข้อ 13 ใช้ประโยชน์จากเวลาเล็กน้อยที่มี การใช้เวลาอย่างคุ้มค่านั้นคือสิ่งสำคัญ ไบรอัน เทรซีได้กล่าวไว้ว่า เวลาที่เล็กน้อยนั้น แต่ถ้าเราใช้มันอย่างมีประสิทธิภาพ คุ้มค่า มันก็สามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้เช่นเดียวกัน เช่น ใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือ หรือว่าเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ แม้จะเป็นเพียงแค่ 15 นาทีต่อวัน ก็สามารถทำให้คุณเปลี่ยนแปลงทักษะใหม่ได้ เช่น โทนี่ โรบิน ที่เขาใช้เวลาระหว่างการเดินทางเพื่อเรียนรู้ หรือว่าอีลอน มัสก์ที่เขาใช้เวลาว่างในการอ่านหนังสือ ข้อ 14 เลือกทำสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ใหญ่ที่สุดให้กับคุณ ความสำเร็จของคุณนั้นขึ้นอยู่กับการที่คุณเลือกทำสิ่งที่มีผลลัพธ์สูงสุด มีคุณค่าสูงสุด ไบรอัน เทรซีบอกว่าให้เราเน้นทำงานที่สำคัญที่สุดก่อน ซึ่งจะสร้างผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาว ข้อ 15 ยอมรับการเปลี่ยนแปลงและความท้าทายใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ไบรอัน เทรซีแนะนำให้คุณยอมรับและปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลง และพร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ ก็จะทำให้คุณเก่งขึ้น และสร้างโอกาสในการพัฒนาตัวเอง เวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น คุณก็จะสามารถพัฒนาทักษะ อารมณ์และความเชื่อคุณได้ เช่น มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กที่เขาเปลี่ยน Facebook จากแพลตฟอร์มสำหรับนักศึกษาให้กลายเป็นแพลตฟอร์มระดับโลก หรือว่าบิล เกตที่เขาปรับตัวสู่ AI ในตอนนี้ ข้อ 16 ครับ มองหาปัญหาและแก้ไขมันเพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวคุณ ไบรอัน เทรซีกล่าวไว้ว่าความมั่งคั่งนั้นมาจากการที่เราแก้ปัญหาให้กับผู้คน คนที่ประสบความสำเร็จเขามักจะมองหาปัญหาที่ผู้อื่นมองข้าม แล้วหาทางแก้ไขมันเพื่อสร้างคุณค่าให้กับผู้คน ตัวอย่างเช่น อีลอน มัสก์ที่เขามองเห็นปัญหาด้านพลังงาน และสร้างเทสลาขึ้นมา ข้อ 17 เรียนรู้จากคนที่สำเร็จแล้ว เป็นวิธีการที่จะสร้างทางลัดให้กับคุณ ใช้เวลาสั้นที่สุด แล้วก็ง่ายที่สุดด้วยครับ ไบรอัน เทรซีแนะนำให้คุณหาโมเดล ตัวอย่าง หรือว่าคนที่คุณชื่นชอบ หรืออาจจะเป็นที่ปรึกษาก็ได้ แล้วคุณก็สามารถเรียนรู้จากประสบการณ์พวกเขาได้ เช่น อ่านประวัติ หรือว่าเข้าสัมมนาคนสำเร็จ เช่น วอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เขาได้รับแรงบันดาลใจจากเบนจามิน เกรแฮม หรือว่าริชาร์ด แบรนสัน ที่ได้รับคำแนะนำจากพ่อแม่และคนใกล้ชิด ข้อ 18 พัฒนานิสัยการคิดอย่างคนรวย ไบรอัน เทรซีเน้นให้เราพัฒนาทัศนคติและนิสัยให้สอดคล้องกับคนที่เขาร่ำรวย จงมีความคิดแบบคนรวยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะร่ำรวย ข้อ 19 การจัดการหนี้สินและรู้จักใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพ การไม่มีหนี้สินเกินตัวและรู้จักใช้เงินคือสิ่งสำคัญ ไบรอัน เทรซีแนะนำให้คุณควบคุมการใช้จ่ายและใช้เงินเพื่อสร้างรายได้ และใช้หนี้เพื่อลงทุนเพื่อสร้างผลตอบแทนคำว่าใช้หนี้นะครับอาจจะทำให้คุณ sensitive หน่อย แต่คำว่าใช้หนี้คือเราไปกู้ยืมธนาคารเพื่อมาทำธุรกิจนะครับ แล้วก็ได้รับเงินกำไร แล้วก็บริหารเงินเอาไปคืนธนาคาร เช่น ซื้อทรัพย์สินที่สามารถทำกำไรได้ เช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เขากู้ยืมเงินเพื่อซื้อบริษัทในราคาที่ต่ำกว่า หรือว่าโดนัลด์ทรัมป์ที่เขาใช้การกู้เงินเพื่อสร้างอาคารธุรกิจและอสังหาริมทรัพย์ให้เกิดกำไร ข้อ 20 คิดแบบเจ้าของกิจการไม่ใช่ลูกจ้าง ไบรอัน เทรซีแนะนำให้เราเปลี่ยนแนวคิดจากการทำงานแบบลูกจ้างมาเป็นการสร้างธุรกิจหรือเป็นเจ้าของกิจการ คุณควรจะมองหาโอกาสในการสร้างธุรกิจที่คุณสามารถควบคุมได้ อาจจะเริ่มจากธุรกิจขนาดเล็กก่อน ค่อยขยายตัวในอนาคตก็ได้ เช่น แจ็ค หม่าที่เริ่มต้นธุรกิจอาลีบาบาจากห้องเล็กๆของเขา 21 สร้างแผนการเงินส่วนตัวและติดตามเงินอย่างเข้มงวด การมีแผนการเงินส่วนตัวนั้นคือสิ่งสำคัญ ทำให้คุณสามารถควบคุมรายจ่ายและรายรับได้ และสามารถบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้ ไบรอัน เทรซีแนะนำให้คุณทำรายรับ รายจ่าย แผนการออม การลงทุน การจัดการกับภาษี และคุณก็ควรจะติดตามการใช้จ่ายอย่างเข้มงวดด้วย และปรับแผนเมื่อจำเป็น เช่น คนที่เขาประสบความสำเร็จเขามักจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายประจำวัน เพื่อดูว่าตอนนี้เงินไปที่ไหนบ้าง 22 เลือกลงทุนในทรัพย์สินที่เพิ่มมูลค่า การลงทุนในทรัพย์สินที่มีศักยภาพในการเพิ่มมูลค่านั้น เป็นวิธีการสร้างความมั่นใจว่าคุณจะสำเร็จด้านการเงินแน่นอน ไบรอัน เทรซีแนะนำให้คุณศึกษาเรื่องการลงทุน เพื่อให้คุณสามารถเลือกทรัพย์สินที่เหมาะสม คุณอาจจะเลือกอสังหาก็ได้ หุ้น ทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่ากองทุนก็ได้ 23 ฝึกนิสัยความขยันและลงมือทำ โดยไม่ต้องรอให้ทุกอย่างมัน perfect ความสำเร็จนั้นเริ่มต้นจากการลงมือทำ โดยไม่รอให้ทุกอย่างมาสมบูรณ์แบบ ไบรอัน เทรซีบอกว่าการลงมือทำทันทีจะช่วยสร้างความก้าวหน้าให้คุณ และคุณก็สามารถปรับปรุงตัวเองในภายหลังได้ หากว่ามันผิดพลาด การรอคอยให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนั้น มีแต่ทำให้คุณเสียเวลา เสียโอกาสในการทำสิ่งสำคัญ เช่น มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กที่เขาเปิดตัว Facebook ในขณะที่ Facebook นั้นก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ 24 เพิ่มทักษะด้านการขายและการเจรจาต่อรอง ไบรอัน เทรซีแนะนำให้คุณเรียนรู้วิธีการนำเสนอและปิดการขาย สิ่งนี้เองครับจะทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวย การขายที่ดีและการที่คุณเพิ่มยอดขายได้ จะทำให้คุณมั่นใจในเรื่องการเงิน ข้อ 25 ฝึกทัศนคติของการเป็นผู้ให้และช่วยเหลือผู้อื่น การให้นั้นคือสิ่งหนึ่งที่สร้างความสำเร็จและความมั่งคั่งในชีวิต ไบรอัน เทรซีได้กล่าวไว้ว่า การให้และการช่วยเหลือผู้อื่นนั้น จะทำให้คุณได้รับความนับถือ และเป็นการสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งด้วย มันจะทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกมั่นใจในเรื่องเงินของคุณ เวลาที่คุณช่วยเหลือใครสักคน มีใครบ้างครับ ที่รู้สึกมั่นใจในด้านการเงิน รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เช่น บิล เกต ที่เขาบริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศล เพื่อช่วยเหลือคนยากจน หรือว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เขาให้คำปรึกษาและบริจาคทรัพย์สินส่วนใหญ่เพื่อสังคม และโบนัสข้อสุดท้ายครับ การที่คุณเนี่ยจะมีความมั่นใจด้านการเงินและความสำเร็จ สิ่งสำคัญคือจะต้องวางแผนการเกษียณแบบเนิ่นๆ ไบรอัน เทรซีแนะนำให้คุณเริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่การออมเงิน การหาเงิน และการลงทุน และทั้งหมดนี้ก็เป็นการกระทำที่ช่วยสร้างความเชื่อมั่นให้กับคุณจำไว้ว่าความเชื่อมั่นคือกุญแจ และนี่ก็คือตัวอย่างอีบุ๊กสำหรับโหลดฟรี เฉพาะสมาชิก Premium Club นะครับ และนอกจากนั้นยังสามารถอ่านเนื้อหาที่เป็นรายวันได้แบบเรียลไทม์ด้วยครับ คุณอ่านในออนไลน์แล้วก็อัปเดตทุกวันครับ บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ